เจ็ดข้อคิดนะครับในการเตือนสติคุณให้คุณเนี่ยมีกำลังใจในเชิงบวกทุกๆวันนะครับข้อแรกครับตื่นมาเนี่ยให้ขอบคุณลมหายใจก่อนครับวันนี้หลายคนอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังเจอเรื่องร้ายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าวันนี้คุณยังมีลมหายใจคุณมีโอกาสครับเพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่ได้กินของอร่อยนะได้ตื่นมาเจอพ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็มีโอกาสทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับให้ขอบคุณลมหายใจก่อนอยากจะเตือนสติไว้ตรงนี้ครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยโอป้าเคยมีอาการแบบไม่สบายครับแล้วตื่นมาแบบคือแบบหายใจไม่ค่อยคล่องนะครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเส้นบางๆของการมีชีวิตเนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะเพราะฉะนั้นเราต้องรักชีวิตเรารักลมหายใจของเรานะครับและข้อที่สองครับหากวันนี้พี่ๆหลายท่านเนี่ยเจอปัญหาอยู่อยากให้รู้สึกเลยว่าไม่ใช่เราคนเดียวนะที่มีปัญหาเราเป็นหนึ่งในสิ่งเล็กๆของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันทุกคนเจอปัญหาหมดครับแต่วันนี้เราโฟกัสแค่ตัวเราปัญหาเราจึงใหญ่มากค้ำโลกเมื่อก่อนโอป้าเป็นหนี้อยู่ประมาณ สามแสน บาทแรกนะตอนที่แบบเริ่มเข้าออนไลน์เนี่ยแล้วเราก็ไปอบรมสัมมนาใช่ไหมเข็มทิศชีวิตไปนั่งข้างๆพี่ท่านหนึ่งครับชื่อพี่เปรี้ยวเขาบอกว่าเขามีหนี้สามร้อยล้านไอเราในมีหนี้สามแสนก็แสดงว่าวันนั้น สามแสน ที่มันใหญ่เราโฟกัสแค่ตัวเองทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันครับแต่เราจะรับมืออย่างไรเพราะฉะนั้นเตือนใจข้อที่สามครับเราต้องหาวิธีรับมือและพิจารณาถึงสาเหตุว่าสาเหตุมันคืออะไรจะได้รับมืออย่างถูกต้องคนส่วนใหญ่เวลาที่เจอปัญหาเนี่ยพุ่งตรงไปเลยครับปัญหามันร้ายแรงปัญหามันดราม่าใช่ครับมันเป็นธรรมดาที่เราต้องเจอปัญหาเพราะเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเรายังมีชีวิตอยู่เราเจอปัญหาครับแต่ว่าตอนที่เราเจอปัญหาเนี่ยแทนที่จะนั่งดราม่าเรามานั่งรับมือหาสาเหตุมันดีกว่าไหมครับและข้อที่สี่ครับทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของชั่วคราวนะครับแล้วก็ยาวนานสลับกันไปบางครั้งเนี่ยคุณเคยเป็นไหมมีความทุกข์ก็ทุกข์สั้นบางครั้งก็ทุกข์นานบางครั้งก็สุขสั้นนะบางครั้งก็สุขนานๆอย่างตอนนี้โอป้าอยู่ที่เขาใหญ่นะครับก็อยากจะเก็บความสุขไว้นานๆเหมือนกันครับและแน่นอนครับทุกคนเนี่ยก็มีช่วงขณะเวลาหนึ่งก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นใช้มันอย่างรู้คุณค่านะครับและก็สุดท้ายครับทำทุกอย่างให้ดีที่สุดณยันณวันที่คุณยังมีชีวิตอยู่และณปัจจุบันนี้อย่าเพิ่งคิดถึงอดีตอย่าเพิ่งคิดถึงอนาคตครับทุกอย่างต้องที่นี่ตอนนี้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนี้มันคือ power of now จริงครับพี่คือเคยเป็นคนหนึ่งครับที่เครียดเหมือนกันครับเรื่องการเงินนะครับไม่รู้จะเอาเงินมาจ่ายไหนแต่พอวันที่เครียดอ่ะยิ่งไม่มีทางออกคุณเคยเป็นไหมครับแต่พอวันที่เราเนี่ยใจสบายๆไม่คิดอะไรเงินกลับเข้ามาเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำยากหน่อยแต่ว่าพี่ๆจำเป็นต้องฝึกครับโอป้าเคยเจอแบบนี้มาสิบกว่าปีพอได้มาเจอ เอ็น แอล พี ก็เปลี่ยนชีวิตด้วย เอ็น แอล พี ครับคือมันมีใจที่สงบขึ้นรู้จักตอบสนองดีขึ้นตัดสินใจดีขึ้นครับจนสามารถที่จะแบบเฮ้ยมานอนโรงแรมแบบนี้ได้มานอนรีสอร์ทแบบนี้ได้เหมือนกันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับว่าจะมีชีวิตแบบนี้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับมันมาจากการที่เรามีสติและเราเรียนรู้ว่าทุกอย่างชั่วคราวและณปัจจุบันขณะและก็สั้นยาวสลับกันไปแค่เรียนรู้ชีวิตครับคุณก็จะมีความสุขได้ใครในที่นี้รู้สึกว่าฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ละพิมพ์มาให้หน่อยครับว่าฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่แล้วโอป้าโอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ